ฉันตัดสินใจนำเรื่องที่ตัวเองเพิ่งค้นพบไปบอกเอสรา เพราะยังไงเขาก็รู้สึกระแคะระคายเรื่องของร่างกายฉันมาตั้งแต่ต้น ถ้าต้องอธิบายว่าอะไรเป็นอะไรเขาคงจะเข้าใจได้ไม่ง่าย เข้าใจได้ไม่ง่าย อีกอย่างเขาคงไม่แพร่งพรายเรื่องร่างกายของฉันให้ใครรู้ อ๋อ เพราะเจ้าตัวเคยรับปากเอาไว้แล้วว่า จะไม่บอกใคร และเชื่อว่าเอสราคงไม่ตระบัดสัตย์ ประกอบกับนอกจากเขาแล้ว ฉันไม่เห็นว่า จะไปแจ้งให้ใครรู้แล้วเกิดผลดีที่สุด กัปตันนิธิ ดร.วีวี่ตอนนี้ก็ป่วยจนให้เครื่องออกซิเจน โห เหลือแต่เอสราคนเดียวเท่านั้นแหละ ฉันมาถึงหน้าห้องพักต้นเรือ ไม่สิ ต้องเรียกเขาว่าหน้าห้องพักรักษาการกัปตัน หลังจากก่อนหน้านี้ไปที่สะพานเรือก็ไม่พบใครสักคน จนฉันนึกว่าที่นี่เป็นยานร้าง ถามยัยแสนดี AI ของยาน ถึงได้รู้ว่าลูกเรืออยู่ที่ห้องพักตัวเองกันเกือบทั้งหมด เพราะอาการป่วยหายใจไม่ออกถ้วนหน้านั่นแหละ การพักอยู่ที่ห้องถือเป็นการประคองอาการเอาไว้ไม่ให้ทรุดหนักลงไปกว่าเดิมยังไงล่ะ ใครครับ เอสรานี่ฉันเอง ฉันมีเรื่องจะบอก เองไหน <laughs> นี่คุณยังจะมีอารมณ์มาเล่นอีกเหรอ โธ่ คุณนี่ก็ อ้าวเข้ามาสิ ฉันเข้าไปด้านในห้องพักส่วนตัวของเอสรา ด้านในตกแต่งคล้ายกับห้องพัก ของลูกเรือทุกคน แสดงให้เห็นถึงความเท่าเทียมกันไม่ว่าอีกฝ่ายจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม คุณมีอะไรหรอถึงได้มาหาผมถึงที่เลย เขินนะเนี่ย ไม่อยากรู้ว่าคุณสนใจผมขนาดนี้ ป่วยแทบตายก็ยังไม่รัก ยังไม่ทิ้งลายอีกนะคุณ อย่าทำให้ฉันรู้สึก เขินทำบ้าอะไรยะ เห็นคุณทีไรก็อดแหย่ไม่ได้ เลิกแหย่ได้ไหม แค่พูดยาวๆก็หายใจแทบไม่ทันแล้วไม่ใช่หรอ ก็จริง ไม่รู้ว่าทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้ ในขณะที่คุณดูแข็งแรงเป็นบ้า ยังด่าผมเสียงแจ๋วอยู่เลย ก็ฉันแจ๋วมาตั้งนานแล้วไง ครับๆ ไม่เถียงแล้ว เอาล่ะ ฟังฉัน ฉันคิดว่าฉันรู้สาเหตุของโรคระบาด แล้วก็มียาที่จะแก้ไขอาการพวกนี้แล้วด้วย ทำหน้าตกใจมาก เฮ้ย จริงอ่ะคุณ ไม่ได้อำกันเล่นใช่ไหม นี่มันช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานนะ ฉันไม่ได้มาอำเล่นหรอกน่า แล้วคุณค้นพบมันได้ยังไง เอายามาจากไหน คุณทำได้จริงๆหรอ ฉันจะตอบข้อไหนก่อนดีเนี่ย เพื่อเป็นการตอบคำถามของคุณแบบรวดเร็วที่สุด ฉันจะแสดงให้ดูก็แล้วกัน อุ๊ย ฉันหยิบเข็มฉีดยา ที่ด้านในมีของเหลวสีแดงบรรจุอยู่ มันก็คือเลือดของฉันเอง นี่คือยา คุณไว้ใจฉันไหม ฉันถามเอ็ดรา เขาสบตาฉันก่อนที่จะตอบอย่างจริงจัง ฉีดเลยคุณ ยังไงมันก็คงไม่มีอะไร <laughs> แย่ไปกว่าการที่เป็นอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวฉันจะฉีดให้เดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ถ้าผมเป็นอะไรไป ฝากคุณดูแลหัวใจผมด้วยนะ ไม่รับฝากหัวใจคุณไม่เป็นอะไรหรอกนะ อย่างมากก็แค่เปลี่ยนบอดี้ใหม่ปะ บอดี้ใหม่แต่หัวใจผมไม่เปลี่ยนนะ โอ้ยเรื่องของคุณเถอะ ฉันจะฉีดแล้วนะ คุณก็ถอดเสื้อสิ ได้ เอสราเปิดกระดุมเสื้อออกไม่รู้ทำไมฉันไม่กล้ามองหน้าเขา โหนี่รูปผมยาวมากอะ รู้สึกเขินๆยังไงก็ไม่รู้แต่พยายามไม่คิดอะไรทั้งนั้น ว่าแล้วฉีดยาต้องได้รูป ฉันกำลังช่วยเหลือเขาอยู่นะท่องไว้ แล้วก็ มีสติด้วย ฉันฉีดยา อันที่จริงก็คือฉีดเลือดของฉันลงไป อีกสักพักคุณน่าจะรู้สึกดีขึ้น ใช่เหรอ นี่คุณฉีดอะไรให้ผม เอสราตะโกนดิ้นไปมาราวกับกำลังเจ็บปวด ฉันตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เจ็บเหรอ เกิดอะไรขึ้น ฉันไม่เข้าใจ อ้าว เวรกรรม ฉันละล่ำละลักทั้งตกใจทั้งกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรมาก ทำไงดี แค่เลือดของฉันเท่านั้นเอง ฉันไม่ได้ฉีดอะไรไม่ดีให้คุณนะ ฮะ อะไรนะ เฮ้ย คุณหายแล้ว ผมไม่ได้เป็นอะไรตั้งแต่แรก อ้าว แค่หลอกคุณเท่านั้นแหละ คนบ้า ฉันตกใจหมดเลยนะรู้ไหมเนี่ย ผมต่างหากที่ควรจะเป็นคนตกใจ เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเอาเลือดตัวเองให้ผม โอ้โห ถ้าเกิดจะรักษาทุกคนต้องเอาเลือดตัวเองให้หมดเลยเนี่ยนะ ตายพอดี ใช่ พระเจ้านี่มันเรื่องอะไรกันแน่ อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ผมเข้าใจด่วน โอเค เรื่องของเรื่องก็คือ อ้าว กำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์เลย ได้68เมื่อกี้คะแนนเท่าไหร่ 66ได้รูปติดกัน